เอาสวัสดีครับผม ก็ขบวนสตอรี่เดี๋ยวพามาดู Dahon
สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับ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 พี่เบนแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับ
Dahon
แนะนำเลยเหรอ
ใช่ Dahon วิ
ข้อข้อมูลนี้ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะเนี่ยแต่ที่แน่ๆคือ
ครับผม
Dahon ตัวนี้ก็ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว ชุดขับเป็นไทก้า
เหรอไทก้านี่กี่เกียร์พี่เบน
ไทก้านี่ก็ประมาณสิบ
สิบนะ
ครับ
อ้าวงี้มีจานหน้าสองอันเขาต้องเรียกว่าไงพี่เบน
ก็สิบคูณสิบสิบคูณสอง
อ๋อสิบคูณสองใช่ไหม
สิบคูณสองใช่
อันนี้คืออะไรพี่เบน
อันนี้จะฟันหน้าห้าสิบสาม
อ๋อคือ คืออันใหญ่นี้ใช่ไหมพี่เบน
ใช่ห้าสิบสามห้าสิบสามสามเก้า
อ๋อแล้วอันนี้คือสามสิบเก้า
ใช่ครับผม
อ๋อ
สามสิบเก้า
อันนี้เป็นโครงอะไรพี่เบนดูหน่อย
โครงอลู
เป็นโครงอลูเหรอเดี๋ยวลองลองดูนะ
ครับผม นี่ สังเกตง่ายๆรอยเชื่อม
นี่ไงรอยเชื่อมครับว่าน้ำหนักประมาณสักสิบสองถึงสิบสี่โลไม่น่าเกินนี้
ประมาณนี้ใช่ไหม
บวกลบนะครับเป็น shifter แบบไหนอะพี่เบนอย่างนี้
เจอเหรอ
เออ
อ๋อพูดผิดขอโทษพอมาดูตรงนี้แล้วอ่ะ
อืม
มันเก้า speed
อ๋อเป็นเก้า speed นะครับ
เก้า speed เป็นแบบ
เก้าเก้าเก้า speed
เป็นแบบกด
เป็นแบบกด
นี่แบบกดนี้
อันนี้กดเพิ่มอันนี้กดลบ
ใช่ก็คือใช่ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย อ่าแล้วอันนี้ก็คือจานหน้า
จานหน้า
อ๋อ
สังเกตง่ายๆจานหน้ามันอยู่ด้านซ้ายเพราะไม่ไม่ค่อยได้ใช้งาน
จานหน้าอยู่ด้านซ้าย อ๋อ
ข้างหลังเนี้ยก็จะเอาไว้แบบขึ้นเขาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย
อืม
ทางเรียบ
งั้นแสดงว่าใส่ยางอย่างเงี้ยเน้นความเร็วอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่เบน
ทางเรียบ
ทางเรียบ
ใช่ครับ
ทางเรียบนะครับ
อันนี้มีแบบกดเร็วให้ด้วยนะบางบางตัว Dahon อ่ะ
อ๋อนี่ผลเร็วของ Dahon แท้เลย
สังเกตนะ
อ่า
บางบางตัวเขาจะเป็นแบบว่าไม่ไม่มีปลดเร็ว ก็จะลำบากนิดนึงเวลาเวลาเขาเรียกว่าถอดล้อ
อืม
service อะไรเงี้ย
ไปยกตัวอย่างที่ผมไปถอดยางที่ราชบุรีได้
อ่าฮะ
ต้องไขน็อตมันลำบาก
ไอ้น็อตเบอร์สิบห้า
ใช่ใช่
อันนี้แค่เอามือหมุนปุ๊บก็ถอดได้เลย
ครับ อันนี้เป็นลูกปืนแบบไหนพี่เบน
ลูกปืนเรียง
ลูกปืนเรียงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วเราต้องใส่ลูกปืนตลับจำเป็นไหม
ก็ถ้าไม่ไม่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สรุปว่าถ้าใส่ใส่ลูกปืนเรียงกับลูกปืนตลับเนี่ยลูกปืนตลับเร็วขึ้นจริงปะ
มันก็ไม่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 กล้าตอบว่ามันจะเร็วขึ้นจริงไหม
เอาเหรออ๋อ
แต่มัน เราไม่เคยใส่ด้วยนะ ต้องบอกก่อนไม่เคยใส่
เหรอ ไม่เคยใส่นะ
ส่วนมากก็ใส่เรียงแล้วก็เป็นลูกจีลูกปืน จี สิบ
อ๋ออะมาดูข้างหลังกันนิดนึงอันนี้เขาเรียกเกียร์ step ใช่ไหมพี่เบนสเกียร์เรียงเลยใช่ไหมเนี่ย
เรียงเลย
เกียร์เรียงเลยก็คืออย่างเช่นหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ได้กระโดดฟัน
มันจะเป็น อันนี้มันเท่าไหร่นะ ถ้าถ้าดูตามตามตามเบอร์มันมันจะมีบอกอยู่นะว่า
อ๋อ
สเปคมันเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีแบบทางเรียบ
อืม
แล้วก็เป็นแบบว่าขึ้นเขา
อ่า
แล้วแต่ว่าเราจะชอบ
ความ smooth ของมัน
สไตล์แบบไหน ถ้าเกิดทางเรียบก็ใส่เป็นแบบเฟืองแบบละเอียดไปเลย
อ๋อ ละเอียดไปเลย
ใช่อย่างเช่นสิบเอ็ดสิบเอ็ดไอ้ยี่สิบแปดหรือสิบเอ็ดยี่สิบห้าก็มี
หมายความว่า เกียร์เนี้ยคือสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเรียง
ใช่ อะไรประมาณนี้มันจะจะ ข้ามข้ามกระโดดนิดหน่อยบวกลบ
นิดหน่อยอ๋อนะฮะ
แต่มันต้องไปดูในในสเปคส่วนมากต้องบอกก่อนว่า
ครับ อืม
รถอะที่เขาทำมามันก็ไม่ค่อย ทำมาเป็นแบบว่า
ลูกปืนตลับเท่าไหร่
ลูกปืนแต่มัน
จริงเหรอ
สเปคมันสูง
อ้าวงั้นแสดง
ราคา ราคามันก็สูงขึ้นด้วย
งั้นแสดงว่าผมเนี่ยเป็นคนยึดติดเรื่องว่าแบบเอ้ยอยากจะได้แบบลูกปืนตลับเพราะว่า
ใช่ คือคือทิปอะ
อืม
คิดว่าเราใส่ลูกปืนตลับแล้วมันจะเร็วขึ้น เอ่อ smooth ขึ้นอะไรเงี้ย
ถูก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 มัน
ผมผมผมเข้าใจผมเข้าใจ
มันก็เลยคิดว่าเฮ้ยลูกปืนตลับนี่มันต้องเร็วลื่นกว่าลูกปืนเม็ดเรียง
ใช่มันมีลูกปืนที่แบบว่าลูกปืน ที่ ที่ดีอ่ะลูกปืนจีสิบแล้วก็ใส่จาระบีที่มันเป็นแบบว่าจาระบีมันก็มีหลายเกรดนะ
ครับ ครับ
ถ้ายี่สิบบาทนั้นก็ใส่ได้
อ๋อครับผม
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบร้อยสองร้อยก็นั่นหน่อย
ได้ ได้ อ่ะขอบคุณกับจักรยานของร้าน
ใช่ไหม
K-Bike หนึ่งหกแปดด้วยนะที่เอา Dahon Wish มาให้เราสัมผัสนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ลองขี่นะ
ครับ
แต่รู้ว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ผมอยากได้ นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่เบนขอบคุณครับที่ให้ความรู้
ครับวันนี้
สวัสดีครับ
ต้องบอก
เราเราต้องปรับปรับปรับไปเรื่อย
มันมันมันเรา